สวัสดีค่ะเหรียญแห่งสยามและธนบัตรแห่งสยามกลับมาแล้ว กลับมาพร้อมกับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับธนบัตรและเหรียญของไทยนะคะ การสะสมที่ทำให้เกิดความสุขและก็ทำให้เกิด คุณค่าและมูลค่าในอนาคตของเรายังคงดำเนินต่อไปถึงแม้ว่าโลกปัจจุบันจะก้าวเข้าสู่เงินดิจิตอลแล้วก็ตาม แต่ประวัติศาสตร์ไทยและธนบัตรไทยนี้จะอยู่คงตลอดไป เรานำเสนอในคลิปนี้คือแฝด3ไม่น่าเชื่อเลยว่าเลขธนบัตรลำดับที่เป็นเลขแฝด3ฉบับนี้ในคอลเลกชัน3ราคาจะเป็นเลขเดียวกันหมด ได้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ซึ่งยากนักที่ใครจะหาได้ในเวลานี้นะคะ เป็นธนบัตรชนิดราคา 100 บาท แบบนี้เรียกว่าแบบ 16.5 ด้านหลังคือพระราชประวัติพระราชกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะคะ เลขเรียงลำดับคือ 8888697 เลขสวยใช่ไหมคะ แบงค์ 50 ค่ะ แบงค์ 50 แบงค์ 50 ซึ่งหน้าแบงค์เป็นรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นแบงค์ใหม่ๆที่พอใครเห็นก็รีบเก็บเพราะว่าต่อไปจะไม่มีแล้ว แบงค์นี้ก็เป็นเลขเดียวกันคือ 8888697 เป็นแฝดที่ 2 นะคะ ด้านหลังพระประธานของด้านหลังคืออนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แบงค์ 50 นี้เป็นแบงค์ 50 แบบที่ 16 ค่ะ แฝดที่ 2 แล้วนะคะ ต่อมาแฝดที่ 3 ค่ะ เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นแฝดก็ต้องเหมือนกัน คือด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เช่นเดียวกันและเลขแฝด 8888697 นะคะ เป็นแบงค์ 20 แบบที่ 16.5 ซึ่งผลิตหลังจากทรงเสด็จสวรรคตแล้ว ด้านหลังจะเป็นรวมพระราชประวัติของพระองค์ท่าน และเราก็ได้แฝด3ครบแล้วนะคะ เป็นแบงค์แบบ UNC แบบใหม่เก็บได้อีกนาน ชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ สวยงามตามแบบฉบับของนักสะสมเลยนะคะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆของธนบัตรและเหรียญในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ชอบกรุณากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ